เกิดอีกแล้วเหตุการณ์แบบนี้พี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นระหว่างอุ๋งอิ๋งร้องช้างบ่สมน้องฮักเมื่อคืนนี้นะครับ อยู่บนเวทีพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกัน วินาทีที่เขากระโดดขึ้นมาเทิงเวทีเนาะพี่น้อง แม่นไผเป็นผู้ใดพี่น้องครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำ คนเบิ่งหมอลำนะครับ รวมไปถึง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนเนาะ ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชม เข้ามาให้กำลังใจกันในคลิปนี้พี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งคลิป ก่อนสิไปชมนะครับ ขออนุญาตฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งช่องนะครับผม ช่องคนมักหมอลำนะครับ ทั้งเพจ Facebook และ YouTube นะครับ ฝากกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ เมื่อคืนนี้ครับ มีเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ ระหว่างอุ๋งอิ๋งแสดงคอนเสิร์ตนะครับ ร้องเพลงช้างบ่สมน้องฮักอยู่นะครับ ในขณะนั้นพี่น้อง มีคนเมา ก่อนหน้านี้ก็จะมีมาตลอดเนาะพี่น้อง แต่บ่ถึงกับขนาดนี้ครับ เมื่อคืนนี้ครับ กระโดดขึ้นมาเทิงเวที ดีนะครับ ยังบ่ถึงตัวน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องนะครับ ดีนะครับ ที่บ่าวตุ้ยกับพี่หมอนอิงนะครับ เซฟไว้ให้เนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีสองคนนี้เซฟไว้ให้นะพี่น้องนะ ผมบ่รู้ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นนะ แล้วก็ขอชื่นชมนะครับ ขอชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นบ่าวตุ้ยหรือพี่หมอนอิงนะครับ พี่หมอนอิง ซึ่งเป็นคนดูแลอุ๋งอิ๋งนะครับ ทำหน้าที่ได้ดีมาโดยตลอดนะครับ บ่ว่าสิเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาต่างๆ การดึงมือ การหยิกมือน้องนะครับ เซฟน้องได้ทุกเมื่อทุกเวลา ซึ่งเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ครูหมอนอิงก็ได้ทำการเซฟน้องอีกมื้อหนึ่งพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เหตุการณ์แบบนี้บ่ควรเกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งพี่น้อง ผู้ใดนะครับ เข้าอยู่หน้าเวทีนะครับ FC สู่ผู้สู่คนซอยกันเบิ่งซอยกันแยงเนาะ คนยังบ่เมา ผมเชื่อนะครับ FC หลายๆ คนเขาหวังดีกับอุ๋งอิ๋งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาซอยเป็นหูเป็นตานะครับ เห็นผู้ใดสิกระโดดขึ้น หรือเห็นผู้ใดสิดึงสิหยิกน้องนะครับ เซฟเลยครับ กันออกได้กันออกนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ ครูหมอนอิงนะครับ เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับ ที่เฮ็ดหน้าที่ได้ดี ถึงจะเป็นผู้หญิงก็จริงพี่น้อง แต่ครูหมอนอิงฟ้าวเข้าไปเซฟนะครับ แล้วนะครับ รวมถึงอากัปกิริยาของอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้เนาะ ผมบอกได้เลยว่ามืออาชีพขนาดแท้พี่น้อง บ่มีอาการตื่นเต้นตกใจนะครับ อาจจะมีย้านบ้างนะครับ เป็นธรรมดานะครับ ของคนอยู่บนเวทีของแม่ญิงเนาะพี่น้องเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นศิลปิน เพราะฉะนั้นน้องอุ๋งอิ๋งก็ต้องเซฟเจ้าของ การย้านแบบนี้มันเป็นธรรมดาครับพี่น้อง บ่ว่าผู้ใดทั้งสิ้นก็ย้านเป็นธรรมดาครับ แต่สปิริตของน้องคือหยังหรือ น้องบ่มีสะดุดครับผม ร้องเพลงต่อนะครับ ยกมือไหว้นะครับ ยกมือไหว้ขอร้องให้เขาลง และก็ร้องเพลงต่อ นี่คือสปิริตของมืออาชีพโดยตรงเนาะพี่น้องเนาะ ผมอยากให้เบิ่งอยากให้ชมนำกันพี่น้องนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมขออนุญาตทางด้านต้นฉบับเนาะของเสี่ยนนท์นะครับ ผมได้ไปดูดคลิปของเสี่ยนนท์มานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ขออนุญาตนะครับนำคลิปบางส่วนมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำกันนะพี่น้อง วินาทีนั้นเกิดอิหยังขึ้นนะครับ แล้วเฮ็ดจั่งใด คลี่คลายสถานการณ์กันแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ และก็ฝากทุกผู้ทุกคนนะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะพี่น้องนะ อย่าให้มันเกิดขึ้นอีกเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่หน้าเวที ซอยกันเบิ่ง ซอยกันแยง ฮักองค์กร ฮักอีหล่านะครับ ซอยกันเซฟนะครับผม ไปเบิ่งกันครับ
สวัสดีค่ะ
เก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
มีแวว มีแวว เดี๋ยวไปมีเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อย หล้าก็หาเลี้ยงงัว หดสวน ซอยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่ฮู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆ คนจ้ะ อยากจับไมค์ฮ้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ๆ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่า อีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า บ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนู ให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ซ่าง พ่อๆ แม่ๆ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายๆ จ้า
อายยืนลาลงยืนน้ำตาหลัง อายยืนสั่งลงยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่เทให้สุดหัวใจ เจ้าวันไปย้อนไปจึงเลือกนางสุดเส้นทางหักเขาละบ่อายเหลือเจ้าหมายแทงซ่อนแอบผู้สองน้องเป็นสาวชาวนาป่าคนดงมาเบิ่งคนมาลงผู้หลอกลวง คิดฮอดตอนเดินควงอายเสียงหวานคิดฮอดคำสัญญาอายว่าหวานให้หมดใจอายเพื่อรักเลยจากกัน คือสวรรค์สรรสร้างที่มันเทียงเทียงหน้าหน่อยบ่สมผลกระเดาใหญ่เทียงหน้าน้อยบ่สมผลกระเดาใหญ่ใส่บ่สมปีตอนที่ตอนก็เลยบ่ได้อูป่าเรือจังกาบ่สมทงหน้าคำเขาบ่งามพอหวงว่าเอาพี่ชายก็คือน้ำแค่เจ้าภาพหากเขาสันบ่พี่น้องกับพ่อสำนีชีวิตได้ดอกซ้ำเขา ทีมโลดเจ้าเหยียบย่ำลงตกน้องบ่สนใจงามเบาพี่ชายผู้น้อยลง น้องหักเจ้าหลายๆให้หมดหัวใจชาวนาคนเสื้ออายคิดฮอดแน่เด้อว่าจะรักเธอนะคนที่เปิดเตอถึงว่าอายนั้นปล่อยมือถึงว่าอายนั้นปล่อยมือก็ตื่นเถิดมือน้องคงลืมได้ลง สิ้นที่ว่าหัวใจทุ่มเทกับเขาข้างหลายคนมาเจ็บก็เมื่อตอนสุดท้ายเจ็บจากกันมาจังทางกลางใจน้ำตาไหลรู้ตัวเจ้าของ ถ้าบ่ได้แลนคู่แฟนก็เป็นแฟนเพิ่นนะสู้ก็เป็นสู้เพิ่นน้องได้เอิ้นแค่นาแฟนเก่าขอบคุณที่บทเรียนความเหงาขอบคุณที่บทเรียนความเหงาน้องก็คืออายเป็นผู้สอนเศร้ายังได้รักเจ้าได้เป็นสีลา ไปว่างๆน้ำเขาสาพีไปว่างๆน้ำเขาสาพีเอกจักปีแล้วอายแล้วอายขอน้องจังสีเดิมให้สมเพื่อมกะยานมาซื้อเอาละเอาละย้อนหัวใจทิมลงขอตมจอยลงตมแล้วก็เหยียบย่ำสั่งต่อเอาละน้อบัดนี้ก็พอแล้วพี่จ๋าโปรดเวลาให้มันลืมความช้ำโปรดจดจำน้ำคนหักเล่นระวังกำเวรสินำระวังกำเวรไว้เด้อ